ใส่กุญแจให้ครึ่งบาทเด้อ โอเค มาเด้อมาเด้อสาวโสมากินส้มหมกม่วง นี่ส้มหมกม่วง แซ่บคักขนาด <laughs> อาเฮียแกมอง แกมองอยู่ที่สระว่ายน้ำ มาเด้อมาเด้อสาวโส อืม อืม น้ำลายไหลน้ำข่อยว่า แซ่บๆน้ำลายไหล ไหลอีหลี คันกินบักม่วงนี่ไปแนมผู้บ่าวรับรอง ผู้บ่าวหลงไหล ย้อนซ้ำ
No.
<laughs> รับรองมื้อเช้าเนี่ยจั๊วจ๊าดจู๊จี๊ด <laughs> เป็นบ่าวสาวโส <laughs> แซ่บคักนึกอยากกินมาโดนก็ยังว่า <laughs> อืม อืม อ้อ It's sour mango. You want to try? What is sour? อืม อันนี้อันกล่องหนึ่ง กล่องเนี่ยเขาขาย50 บาท 50 บาทก็ได้ตั้งหลายเดะนะกินบ่เบิดดอกคนเดียว มาเด้อมาเด้อมาซอยกินแหน่ <laughs> โอ๊ยน้ำลายไหลอีหลี เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสะใจ คันถ้าผู้ใดเวลาสิเป็นเมนอิหยังสิโอ๊ยจี๊ดจ๊าด <laughs> จี๊ดจ๊าดสะใจ <laughs> กินอย่าหลับตาว่าซั่น บ่ได้หลับมันหลับเองเพราะว่า automatic มันเปรี้ยวมันก็เลยหลับตา <laughs> ต้องถอดแว่น โอ้ สะใจ <laughs> สะใจคักขนาด แต่ว่าบักพริกมันบ่เผ็ดปานใด อืม อืม ต้องให้บักพริกมันเผ็ดกว่านี้ มันจั่งสิแซ่บแต่นี่ก็แซ่บอยู่ อืม อืม มื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายแล้วอยู่พัทยาซุคน วันสุดท้ายที่พัทยา พรุ่งนี้ก็เข้ากรุงเทพอีกวันหนึ่ง ไปอยู่กรุงเทพอีกวันหนึ่ง แล้วก็บินกลับอังกฤษก็ bye bye Thailand Goodbye Thailand อีก2 วันก็จะเอไทยอังกฤษนะคะ จะเอจะเอขอบคุณน้องน้ำจ้า น้องน้ำก็ยิ้มยิ้มกลุ้มกลุ้มกริมกริม เดี๋ยวพี่ใหม่ใส่แจให้น้องน้ำเด้อ ใส่แล้วก็ไม่ถอดนะน้องน้ำ ให้น้องน้ำมาเป็นแอดมินบ้านพี่เด้อ ใส่ให้น้องน้ำตลอดสวัสดีทุกท่านวินนี่เอ้าเห็นบอกขับรถ เห็นบอกขับรถยังเม้นได้บ่ อืม <laughs> ติดไฟแดงมาสั่น มา อ้อ <coughs> มันเปรี้ยวอีหลีเด้บ่แม่นเปรี้ยวเล่นๆเด้ ไปเที่ยวอังกฤษด้วยมามามา เดี๋ยวเจอใส่กระเป๋าใหญ่ เดี๋ยวจะพับน้องน้ำใส่กระเป๋าใหญ่ไปอังกฤษปะ โอ้มันเปรี้ยวอีหลีเด้ <laughs> แฮงเปรี้ยวแฮงแซ่บ สมอยาก มื้อนี้ ไปเที่ยวอันนั่นไปเบิ่นไปไหว้พระ พระใหญ่บนเขา คนเยอะเยอะแบบมันเป็นช่วงตรุษจีนไงทุกคน ทั้งคนไทยทั้งคนอินเดียก็เยอะ เออมาพูดเรื่องลาอูอีกเอายังไม่หาสงสัยเลยลาอูคืออีหยังอีหยังคือลาอู พูดมา มากกี้สวัสดีค่ะมากกี้มามามากินมะม่วงเปรี้ยวกับพี่ไหม อืม แซ่บเวอร์